เอาเลี้ยวเลี้ยว เอาเลี้ยวลูกเลี้ยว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  เอา เอาทำดีๆทำดีๆ อ้าวไป อ้าวตอนเข็นขึ้น ตอนเข็นเข็นขึ้นเหรอลูก หนูปั่นขึ้นก็ได้อ่ะ เอามา ปั่นลงมา อ้าว เอ๊ ไป ทำไงต่ออะ หนูปั่นขึ้นไปสิลูกไม่ต้องเข็นหรอก ไอ้ตั้นปั่นขึ้นก็ได้ อะไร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  เอ๊บาบู C'est bien. Allez, vas-y. Oh, tu vas où?